เนาะ
ไม่นั่ง
สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนล วันนี้หันมาเบิ่งเอ เขาปาดบักมี่นะคะ มีวิธีปาดบักมี่บ่ให้ยางติดมีดติดมือเด้อ คือสูตรคือว่า จะเอาน้ำลูบมีดตลอดนะคะ สูตรเพิ่นนะคะ ลูบมีดแล้วก็มือค่ะ มือ มือเฮา มือเฮาสิจับกับน้ำตลอดค่ะบ่ต้องทาน้ำมันพืชเด้อ นี่นะคะ ขนุนหนัง หอมเลยค่ะนี่กำลังกรอบนะคะเนี่ยเนื้อพอดีเลยค่ะ เพิ่นก็จะทำ ชิ้นละยี่สิบบาทเนาะ
แกะได้แกะนี่เลยได้แกะมากลองเลยได้
แกะแกะค่ะอ๋อ
แกะเอาแต่เนื้อ
แต่แต่เอแต่แต่ชิ้นหนึ่งหันได้ได้อยู่บ่ยี่สิบละกว่าเนี่ยแบบนี้นะกว่านะเนาะ
ไม่พื้นนะแกะเลยนะ
ไม่ได้ฮะ เพิ่นจะทำอี
แกะแล้วไม่ได้
ถุงละยี่สิบบาท เพิ่นจะแกะก่อนแม่เพียวนึกว่าเพิ่นจะทำเป็นพูดพูดละยี่สิบบ่แม่นค่ะ
โอ้ จะมักแบบสบายกินเลยให้ตลาดให้เขาบ่มักยากเลย คันเฮ็ดแบบนี้เราก็จะบ่ซื้อ
ยางมันนี่ก็เอาถุงเช็ดเช็ดเช็ดนะคะ สูตรสูตรเด้อเป็นสูตรของ
แล้วแกะเรียบร้อยใส่อะไรเจิ้งนะจูอะไรล็อกในรถอะไร
เป็นสูตรของแม่ค้า
คันไม่แกะแล้วแล้วไม่เจิ้ง
อืม
คันแกะนี่
อันนี้คือ
กินนี่บ้าน
น้ำค่ะ น้ำที่เพิ่นนี่ใช้
โอ้ตอนไหนก็จีนก่อนเลยอะไรแต่
จับกับมือนะคะ ไม่ให้ยางติด
ถ้ากระโดดกรอบนั่นแหละตัวนี้สูงๆนักก็เลยจะปักเขามา
ตัวนี้ก็อีก ตัวนี้อีกลูกหนึ่งนะคะนี่
หักลูกจะได้ปักกับพอดีกรอบแล้วจะ
นะคะ มาชมด้วยกัน นี่ค่ะ วิธีเพิ่นค่ะ วิธีเพิ่นเฮ็ดเด้อนี่เบิ่งนี่ มีสูตรนะคะ มีสูตรเฉพาะตัวเด้อ แกะง่ายค่ะ ยางก็จะไม่มีแบบนี้นะ
ถุงมือเลยใส่ถุงมือเลยยากจะเดียด
ไม่ใช่ว่า
ดีปะไม่ต้องปกอะไรเสือระเบิดคือจะมุดไทยให้กันยังเสือเลยแหละได้
ไม่ใช่ อืม ไม่ใช่ว่า นึกจะผ่าก็ผ่าบ่ได้นะคะ ยางค่ะยาง
โอ้เกลียดเละเลยจะเสียเลย
พลึกยางนะ เม็ดมันก็มีประโยชน์ค่ะ ต้มค่ะ บางคนมักก็ต้ม
อืม
ต้มกินจนยึงท้องพอละ กรอบค่ะกำลังกรอบกรอบ อร่อยมากแบบนี้ค่ะฝีมือเดี๋ยวจะมาติดตามตอนเพื่อนแกะอีกเด้อ แก้วกาแฟกันยังคาอยู่แก้วค่ะยังไม่ทันได้กิน
เออยังไม่ได้กินแก
นี่นะคะนี่
กินเย็น
ลูกหนึ่งนะคะ ลูกหนึ่งนี่ เอหาเอสร้างรายได้ได้ ประมาณได้จากบาท
จาก สิบเจ็ดสิบวันนี้แหละ
ตามที่เธอ หกสิบเจ็ดสิบบ่ฮอดร้อยเนาะ
เขาขายถูกเขาไม่ได้ขายแพงเขาขายประกาศว่าซื้อได้เลย
อืม
ไม่ได้ขายแบบจับแล้ววางอันนี้จับแล้วเอาเลยนะ
อืมอืมพอดีโตพอดีเฮาเนาะพอดีกับเงินเนาะ
เพราะของเจ้าของตัวเอง จ้าพอเราก็คิดว่าเออคุ้มค่าเงินสามบาทสมควรซื้อบ่จับแล้วไม่ต้องวางเลย
อืม
มีแต่อยากได้อีกนะเอาอีกตัวนึงมันหลาย
อืม แล้วก็มีสูตรเอปิดลงคือว่าบ่ให้เนื้อเละก็คือว่ากะว่ามันหอมแล้วคือปิดเลยบ่
เออ
เฮาย่างผ่านเฮาหอมแล้วคือเราปิดเลยเนาะ
บ่ตัดเลยก็ได้แก่แล้วก็ตัดเลยเนื้อมันจะได้ไม่เละถ้า
อ๋อ ถ้ามันมันมันแก่เนี่ยมันจะเป็นตาแตกแบบนี้มันบ่ตามันจะแตกแตกแบบนี้เลยมันจะเต็มเนาะ
อันนี้ก็สุกแล้วนี่มาบ่ค่อยงามนี่
มันจะเต็ม
นี่
โอ้อันนี้เพิ่งปิดได้จากมือนี่
ก็สุกแล้วปิดเมื่อกี้นี่
มันอ๋อมันนั่นแล้วตัวนี้เนาะ
อันนี้มันเริ่มนิ่มนิดนึง
นิ่ม นิ่มนิ่มขนาดนี้แล้วก็เอาลงเลยเนาะ
พอดีกรอบ เอาลงเลยกัดกินเลยก็ได้แบบนี้สำหรับคนที่ชอบกรอบกระลุนหันเลย
พอดีกรอบนะคะจะมันจะเป็นกรอบ
อันนี้ตัดเมื่อวานตัวนี้หัน
กะว่าตามันใหญ่ๆนี่เราก็เอาลงเลย มันก็จะไม่เละนะคะ มันจะพอดีค่ะพอดี มันก็มีสูตรคือกันเด้อมันก็มีบ่แม่นว่า แล้วแต่สิปิดเด้อมันบ่แม่น นั่นนะจ๊ะมันจะเละเด้อ แล้วแต่เออ จนนั้น เรารู้ว่าตามันแตกมันใหญ่แล้วเราก็ปิดลงประมาณวันสองวันก็ผ่าได้เลยค่ะ ยางเพิ่นก็สิบ่มี สูตรมักมี่นะคะ เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปนะคะนี่เดี๋ยวเพิ่นสิแกะเม็ดมันอยู่ค่ะ อันนี้เพิ่นผ่าแล้วเพิ่นเช็ดยางแล้วสะอาดมากค่ะนี่
ผู้พาคิวดอกไว้
นะคะ ขนุนหนังสีเหลือง ไม่ใช่พันธุ์สุริยาเด้อ ติดตามต่อนะคะเพิ่นแกะแล้วค่ะโอ้ยเนื้อกรอบขนาดเลยเหลืองอารามเลยนะคะ เบิ่งเนี่ย สุดยอด เหลืองอารามเลย หมักมี่ค่ะหมักมี่หมักขนุนเด้อภาษาอังกฤษกับแม่เพียวบ่ฮู้
บักแม่ป่ะ ถ้าบ่เยี่ยภาษาอังกฤษเป็นอันนู้น
เออ นี่ค่ะพิธีเพิ่นแกะแกะซ่าๆเนี่ยจะได้ รู้บางคนกับเขาแกะบ่เป็น
เออ มันเลยบ่เป็นเก็บมีซื่อนี่
โอ้ บ่ฮู้จะสูตรก็บ่เป็นได้มาตะมาตายเอาเด้
เออ
เออข้อยก็เป็นแต่กินข้อยบ่เป็นแกะ
เอา อะไรแจ๊บกี้คันบ่แกะมากคนบ่ซื้อคันแกะมาต้องค่อยซื้อไปอีแจ๊บได้จะเอาเม็ดอ้อยค่อยเอากูแจ๊บมึงก็เอาอ้อยเนี่ยท้อสเม็ดซื้อโง่
มึงก็ได้เม็ดแล้วก็ได้ต้มพร้อม
เออ
เม็ดแพมบ่เม็ดในละว่า
เม็ดแถม บ่มันอยู่ในหันแล้วบ่ได้เม็ดออก
เออ
ถ้าเป็นไปได้แล้วจะเอาเม็ดอ้อยค่อยเด้อไป
สวยขนาด
โหมึงก็อย่าพูดอะไรนั่นก็ไป
สะอาดขนาดเนาะปู้สะอาดขนาดค่ะเบิ่งนี่
เออสะอาดแล้วเนาะ
แม่เพียวล้างมือเลยเด้อขอขอจับเบิ่งสะอาดค่ะเบิ่งนี่ นวลขนาดเลยโอ้ยกรอบๆค่ะ ใส่ของหวานรสซ่องสิงคโปร์ด้วยเนาะ
เอาอีแจ๊บมามาให้ไปไปจิ้มจักก็บ่มีมาใส่หลอดซองเมื่อเอาอยู่ตู้เย็นกูหั่นก็บ่มีในตู้เย็นไปมึงเมื่อเอาพี่กุลอยู่เฮือนไป
อืม ใส่รสซ่องสิงคโปร์คักขนาด
อ่าจะกระเฟียนเจิงจะกระเจาะแตงไทยมาให้กี่ได้ล้อระเบิดเดียวเจาะหลอดซองใหญ่พูดมา
อืม เดี๋ยวเพิ่นก็สิจัดเฮ็ดพูดค่ะ พูดละยี่สิบบาท
จ้าเฮ็ดถุงละเศร้าบาท
เดี๋ยวสิจัดเฮ็ดพูดว่า
พอได้ขนมให้นิวเยียซื้อขนมนิวเยียตะแลงก็เอานะมัน
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากะละมังนี้
เฮาก็กินอิ่มและเด้เฮาก็ได้เฮาก็
กะละมังนี้จะได้กี่พูดนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกัน
มื้อนี้มื้อนี้
แบ่งสิจัดเลยละบัดนี้ไหน
เดี๋ยวจะหน่อยแกะเจอในกระเจาะทุ่งเลยนะ
เออเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นจัดพูดเด้อ
โอ้ดี
ว่าจะได้จักพูดลุ้นกันว่าจะได้เงินเป็นกี่บาทถึงร้อยไหม
ประมาณบ่ฮอดประมาณหกสิบบาทนี่แหละเบิ่งแล้ว ทำนี้นะ
อืม
หน่วยน้อย รอได้กระจุกอีก นับกล้องกับเบิ้ง
โอ้ตกใจหมด มันยัง
ซ่อมรถบักบอย
เอ่อ นี่นะคะ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดพูดเลยเด้อแบ่งพูดมักมี่แล้วถุงละยี่สิบบาทโอ้เยอะด้วยนี่
อ่า อันนี้น่ากินนะคะเดี๋ยวพอมาใส่ถุงมือจ้าไม่ได้เอามือจับเด้อ
ยกยกดูไหมคะยกยก
เยอะนะคะยี่สิบบาท
นี่นะคะยี่สิบ
จ้า ได้ประมาณสามถุงนี่แหละกระยามัน
นี่นะคะยี่สิบบาทนี่เยอะ
หัวจ้องไหนเอออะไรตาตลาดเก็บได้เห็ดลายปานนี้ไหน
พอซื้อพอซื้อ พอซื้ออีหลี
จ้าอันนี้เห็ดเห็ดกะว่าซื้อเลยไปฮอดแล้วเขาถามเอาเลยบ่ต้อง
พอซื้ออีหลีค่ะบ่แม่นว่านั่นเลยอีหลีเลยแหละ
เออหัวเจิง
เกือบกิโลนะ
แกะยัง เออ
เกือบกิโลนะคะนี่ยี่สิบบาท
แต่แต่เพลงอะไรบางมีนี่กัน
ขายถือถือค่ะเพื่อนที่ตั้งขายอยู่หน้าตลาดกุสมานนะคะตรงร้านเคฟเด้อเพื่อนขายเคฟญี่ปุ่นค่ะน้องสาวนี่อุดหนุนเพื่อนแน่เด้อ เพื่อนแม่เพียวผ่านไปผ่านมาตลาดกุสมานก็ แวะอุดหนุนเพื่อนนะคะร้านเพื่อนน่ะบอกร้านเพื่อนน่ะเป็นร้านขายขนมเคฟหน้าตลาดกุสมานเพื่อนจะเปิดประมาณ ตอนเช้าประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะขึ้นไปเนาะถ้าเสาร์อาทิตย์เด้
เออเราที่กดเก้าโมงสิบโมง
เก้าโมงถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เก้าโมงสิบโมงนะคะมีร้านเดียวนะคะขายขนมเคฟ ถ้าถ้าไปซื้อแล้วก็บอกว่าเอเป็นเพื่อนกับแม่เพียวแบบนี้ก็เพื่อนอาจจะสิแถมให้ <laughs> เป็นเพื่อนกับแม่แม่เพียว ชาแนล แบบบอกแบบนี้นะคะ
เอาเพื่อนเราเด็กกินเนาะพี่กุณเนาะอีตาผู้ชายเหรอ มันก็นำเครปก็ บอกโซ่เหรอวะ บอกโซ่หรือเปล่าลาว
ฮะ เอา
แม่นแม่นั้นแม่นมู่แม่เพียวสแนลอยู่บนนี้เออไป
ฮะ
ที่นี่ที่นี่พี่น้องกันแหละไปจะจ้างบัตรกล่องเลยเออ
ฮะ
เออ
เอา
เงินจะตั้งเฮียนก็สร้าง
ฮะ
อันเนี้ยมอนันเนี่ยโพอันเนี้ยมอมันนังเออจะละเมอจะได้จะเจิง
ฮะ
อีเจิงเครปกับมาดังใส่มันก็เจิงจากเทือเครปกี่จะเลย
เออ
ขายจังใดนี่อันละสิบบาทไป
เออ
จะเลยเออเอาเอาสองอันไปจะเลยว่าไป
แม่
อันเจ้าเป็นเพื่อนกันไม่เพียวสแนลค่ะไปเออที่ว่าเป็นเพื่อนกับพี่น้องกันนี่แหละไปจะเลยจะจ้างอย่างจะจ้างลิฟ
เออแน่เห็นบอก
เออ
<laughs> มีมี เอฟ ซี แม่เพียวหันมาซื้อขนมเคฟน้ำน้องแล้วน้องเล่าให้ฟัง
เออ อันนี้เนี่ยบอกน้องแฟนเนี่ยโป้เมมโป้กับเบ้งเหรอบักไหน
จ้า จ้าถ้าเกิดว่ามี เอฟ ซี แม่เพียวไปซื้อกระแทมเขาแน่เด้ออันหนึ่งเด้อ
เออ
<laughs> ถ้าเขาซื้อกระแทมเขาแน่
เอ้ยสี่ถุงมันนี่ฮะ
แน่นี่นะคะ
สี่ถุงวันนี้
เพิ่นเพิ่นจะขายนะคะนี่ขายอยู่หน้าตลาดเด้อถุงละซา
เอ๊ะสาบาทพอซื้อเด้อเศษตู้เย็นเวลากินเลย
ได้ประมาณกี่บาทเนี่ยถึง
แปดสิบบาทไอ้ดิสี่ถุงถุงละเศร้า
ได้แปดสิบบาท นี่นะคะถึงโลโล
อีกมัดนะเศษมันทำกันดิ
ถึงโลโลนะ
บอแต่รถนะ ของเราเองเนาะ เราไม่ได้ซื้อเขามา อืมแล้วลองสตาร์ทดู
โอ้มันไม่เลยปะกอหาเต้าเหี่ยปะกอหาเต้าอ่ะ
เออเงียมโป้มั้ง
เออ
ทำเจ้าอีโมงน้องจะตั้งเงี้ยตะเบเลยเว้ยนะเลยเว้ยเจออะไรเส้นรถกระบะรถรถนั่นแหละ
เออแล้วก็หาเต้า อืมบอก เอฟ ซี แหละ
เออ
แน่ดังว่าเรื่องอีกเนาะ
อะไรคุณคุณเมียงเนาะ เขารับสิเด้ แปดสิบบาทเอานะ
เมื่อนะ
ยุ่งเองอันจะไม่ไปเยี่ยไม่ไปเยี่ยลองเลย
อืม
เอ๊ะจะซ้ำกันแล้วนี่เอา
อืมนี่นะคะ นี่นะคะนี่
บอกปวดเจิงละอย่านางตาเสียบานวิสละ
ถุงละยี่สิบยี่สิบโอ้ยพอซื้ออีหลี ถ้าถ้าคนที่ฉลาดนะเขาซื้อแล้วเขาแบ่งออกเองได้ได้นี่
ได้เขาไปขายหันได้
เออได้ค่ะได้พวกขายส่งนะเขาจะ โอ้ยไม่ใช่ขายพวกขายบทไอ้กับข้าวตอนเย็นอยู่เนาะ
เออโค
เขาจะแบ่งออกอีก
เขาซื้อไปกินนี่ลงไปกันหมดละบริเรือดอกลงไปเขาก็
เออ
เรียกเอาเลยนี่
เจนถ้าแบ่งอะไรอีกนิดนึงเนี่ยสี่สี่ห้าสี่ห้ากลีบในเบื้องนี้ได้ไหนหมดทุงเลย
แบ่แบ่แต่มันนะสะรถ
ตัวยี่แห่งปะเละตัวยี่
เออ
ตัวหันแห่งลายขนาดตัวสุดท้ายฮัน
เออยามัน ซื้อเลยเขากระจับอะไรก็ไม่ต้องวางถ้า
นี่นะคะเบิ่งเลย
เราทำเองเพราะบักบลินกินไม่ได้ว่าจอดรถเอาถุงนึงเด้อไป
อืม
อืมแจ๊บจิกอายะแมวเบอร์
แหม
เออเอาแต่พอเจียเพราะว่าถุงเนี้ย
เอาแกะให้เรียบร้อยเนาะ
ถุงนี้ถุง ถุงเจ็ดคูณสิบเอ็ดแต่เป็นถุงกี่ได้ไหน
อืมแล้วก็แกะให้เรียบร้อยค่ะเบิ่งนี่คักขนาดเลย
เออ จะแถมไป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ใครอยากเอาก็เอาในตอนนี้ถ้าลงตลาดแล้วก็คือแป๊บเดียวก็หมดมันไม่ตั้งหรอก
เออ เอิญเอฟ ซีเอิญ เอฟ ซี มาซื้อหันใดมีแค่สี่ถุงเอง <laughs> แต่แต่ก็จะมีเรื่อยๆค่ะของเพิ่นทำมักมี่เพิ่นเอาไปดักตรงนั้นเลย
เออได้สี่ถุง
บอกอะฝากบอกเพิ่นไว้ตรงเวลาเพิ่นขายว่ามีมักมี่มีมักมี่กะแกะ เมื่อใดสิได้ก็บอกเพิ่นเลยค่ะเพิ่นสิแกะไว้เลย
อยากเฮิมกับเจ้ารถอะไรอยากเฮิมเฮิมอีกอะไรหมดทุ่งบ้านทุ่งอะไรอยากเฮิมสมัครยาก
เพราะว่ามักมี่เพิ่นหันมีหลายหน่วยอยู่ค่ะ เยอะอยู่ ถ้าจะสั่งไว้ก็สั่ง
ถ้ามันซื้อมันก็ทำไม่ได้คือก็จะซื้อมาเขาจะเฮ็ดน้อยอันนี้เฮาของเฮาเองเราเฮ็ดแบบ
แม่น
พอกินน่ะนะค่ะเฮาว่าซื้อได้ก็ซื้อ
แม่นแม่นแม่น เบิ่งค่ะเบิ่งนี่
แกะเรียบร้อยอีกโถ
เบิ่งนี่เบิ่งนี่ มาเด้อมาอุดหนุนเพิ่นเด้อ
โยให้โฆษณาพวกบอสตาโรยังก็ฮะ
เออ
เครื่องแฮบุญเจอให้ตาเพลนะ
นี่นะคะ มาอุดหนุนมาอุดหนุนน้องสาวเพิ่นเด้อขนมเคฟแล้วก็มักมี่ค่ะ
ยะ
หลายอย่างอยู่เพิ่นขายนะ นี่นะคะ สุดยอด
ว่าบุญเจอขนมก้อนกินนะ
อืม อืม ยอดสุดยอดสุดยอดแม่เพียวขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ตาสุดดี
ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องแม่หัดทำค่ะ